จากเรื่องของระดับน้ำนะครับในแต่ละพื้นที่ครับมาติดตามเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดในสังคมโซเชียลมีเดียที่จังหวัดแพร่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ครับเยี่ยมให้กำลังใจเยาวชนที่ถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายบังคับกราบเท้านะครับและรีดไถเงินหลังกลายเป็นกระแสในสังคมโซเชียลครับ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่นำเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดแพร่เยี่ยมให้กำลังใจเยาวชนหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายโดยวัยรุ่นรุ่นพี่ และใช้เท้าเหยียบศีรษะบังคับให้กราบเท้ารวมถึงรีดไถเงินโดยมีการนำคลิปเหตุการณ์ไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ระบุว่านายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แสดงความเป็นห่วงพฤติกรรมของเด็กและเยาวชน พร้อมให้กำลังใจเด็กนักเรียนหญิงทั้งสามคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย และได้สั่งการให้ทีมสหวิชาชีพดูแล เยียวยาจิตใจเยาวชนที่ถูกทำร้าย พร้อมกับให้ทีมสารวัตรนักเรียน ร่วมกับตำรวจเข้าไปสอดส่องดูแลความปลอดภัย และหาทางป้องกันการเกิดเหตุในพื้นที่เสี่ยง และแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นในจังหวัดแพร่อย่างเข้มงวด ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก
ปัจจุบันนะครับผู้ก่อเหตุถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายขู่กรรโชกทรัพย์ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดๆไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเองหรือของผู้อื่นหรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้นใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบและนี่ถูกควบคุมและขณะนี้นะครับถูกควบคุมตัวไว้ที่สถานพินิจนะครับเพื่อรับโทษตามกฎหมายแล้วครับ